สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม และก็ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา เผยเทคนิคการแช่ข้าวในฤดูหนาว ให้งอกเร็วแล้วก็งอกดีนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือซื้อข้าวปลูกนะครับ ข้าวปลูกในที่นี้ก่อนซื้อก็ให้ถามเขาด้วยนะครับ ว่าข้าวปลูกเราสามารถแช่ได้ทันทีเลยไหม นะครับ หรือว่าแช่ได้เมื่อไหร่ ข้าวจะมี ให้ดูตรงที่ฉลากนะครับ ฉลากมันจะเขียนไว้ว่าเก็บรวบรวมวันไหนนะครับ ข้าวพันธุ์อะไร ดูให้ดีนะครับเนี่ยว่าข้าวพันธุ์อะไร เก็บรวบรวมวันไหนนะครับ แล้วก็ให้นับให้ได้1เดือนนะครับ หลังจากวันที่เขาเก็บรวบรวม แล้วก็แช่ได้เลยนะครับ วิธีที่เราจะแช่กันก็มีอยู่2วิธีนะครับ คือวิธีแรกก็คือแช่ใส่ถัง200ลิตรแบบผม นะครับ วิธีที่2เราก็จะโยนลงคลองหรือโยนลงบ่อได้เลยนะครับ แต่ผมจะเลือกวิธีการแช่ลงถังนะครับ เพราะว่าผมจะเอาขี้ลีบออกด้วย แล้วก็ลูกหญ้าที่ติดมากับพันธุ์ข้าวนะครับ ก็ส่วนมากก็จะทำแบบปานีตนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ ทุกท่านแล้วก็พี่ๆควรจะทำนะครับ เพราะว่าบางทีพวกหญ้าพวกสิ่งเจือปนต่างๆเนี่ย หรือว่าเมล็ดข้าวลีบที่ลอยอยู่เนี่ย มักจะมีปัญหากับข้าวเราได้หรือนาเราได้นะครับ ก็อย่างเมล็ดข้าวลีบเนี่ย ถามว่าเมล็ดที่ลอยขึ้นจากน้ำเนี่ยเป็นข้าวสามารถขึ้นในนาได้ไหมขึ้นได้นะครับ แต่ขึ้นแล้วเนี่ยอัตราการแตกกอจะต่ำนะครับ แล้ว เมล็ดข้าวเหล่านี้ จะทำให้ออกรวงก่อนนะครับ ออกรวงก่อนเมล็ดข้าวที่ยังไม่ได้ออกรวง เพราะว่าจะมีอัตราการงอกที่เร็ว แล้วก็เติบโตในสภาวะ ต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะขี้ลีบเนี่ยตัวเก่งเลยนะครับ ข้อเสียของขี้ลีบเป็นยังไงก็คือว่า หลังจากที่เราเอาขี้ลีบไปหว่านปั๊บเนี่ยขี้ลีบจะมีการเจริญเติบโตได้เร็วกว่าสูงกว่านะครับ แล้วก็แย่งอาหารเมล็ดข้าวที่เต็มกว่าด้วยนะครับ แล้วยังนำพวกเพลี้ยพวกเชื้อโรคมาอีกต่างหากนะครับ แล้วก็มาติดต่อในนาหรือเมล็ดหรือต้นที่แข็งแรงนะครับทำให้มันลามเป็น ได้นะครับ ผมก็ถึงได้แนะนำให้แช่ในวิธีนี้นะครับ การแช่ในฤดูหนาวเนี่ย ผมจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราแช่ ซื้อข้าวมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็แช่ลงถัง200ลิตรหรือลงบ่อก็ได้นะครับ เราก็จะแช่ให้ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือจะแช่กี่โมงก็แล้วแต่ให้ไปขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับ ให้ตรงกับที่เราแช่ สมมุติว่าเราแช่ 11 โมงนะครับ 11 โมงเช้า อีกวันหนึ่งเราก็ไปเอาขึ้น 11 โมงเช้านะครับ จะครบ 24 ชั่วโมงพอดีนะครับ หลังจากเราใส่ลงไปในถัง200ลิตรเราก็จะกวนนะครับ กวนเอาขี้ลีบออก แต่ถ้าท่านไหนที่ทำอัตราเยอะๆก็ไม่จำเป็นต้องมาทำแบบผมก็ได้นะครับ โยนลงบ่อได้เลยนะครับ หรือเราจะโบกก่อนก็ได้นะครับ ถ้าท่านไหนที่ทำเยอะๆก็คือแกะกระสอบแล้วก็โบกก่อนนะครับ แต่ผมจะใช้วิธีการ เอาน้ำนะครับ ใส่น้ำแล้วก็กวนขี้ลีบออก เนี่ยขี้ลีบก็จะลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ทั้งขี้ลีบทั้งลูกหญ้านะครับ เราก็จะทำการ ตักออกนะครับ ตักขี้ลีบหรือซาวขี้ลีบพวกนี้ออก เพื่อให้เราเหลือแต่เม็ดข้าวที่สมบูรณ์นะครับ หรือเม็ดข้าวที่ดี วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ควรจะจัดการตั้งแต่แรกนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีปัญหาในหลังจากที่เราหว่านลงแปลงนาเราแล้วนะครับ ลองเอาไปประยุกต์และปรับปรุงใช้ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการ ซาวข้าวนะครับ คือเอาข้าวออกจากถังนะครับ หรือว่าซาวขี้ลีบออกนั่นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ แช่สารเร่งรากหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ถ้าท่านไหนที่จะเร่งรากนะครับ ส่วนตัวผมก็จะ ใช้ M150 นะครับ ใส่เข้าไปด้วย M150 ก็ 4 ถังก็จะใช้อยู่ประมาณ 2 ขวดนะครับ แบ่งกัน ก็ตามนี้นะครับ วิธี ใช้หรือวิธีผสมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเอาขี้ลีบออกนะครับ ตักขี้ลีบออกให้หมด ทั้งขี้ลีบทั้งลูกหญ้าเลยนะครับ ตักออกให้หมด หลังจากเราตักขี้ลีบเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการทิ้งไว้นะครับ ทิ้งแบบนี้เลย ไว้ 24 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยขี้ลีบก็จะอยู่ในกระสอบแบบนี้นะครับ เมื่อเราตักออก นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะกำจัดทั้งลูกหญ้าแล้วก็ข้าวดีดได้นะครับ แล้วข้าวก็จะงอกเสมอนะครับ งอกเสมอขึ้นเสมอกันนะครับ ทำให้ ข้าวไม่เกิดปัญหาหลังจากหว่านลงแปลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้ ซื้อพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ หรือซื้อร้านเนี่ยให้ที่เราไว้ใจได้นะครับ จะดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ไม่โดนย้อมแมวหรือถูกหลอก หรือใช้พันธุ์ไม่ดีได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเอา ข้าวขึ้นเมื่อครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ผมก็เอาขึ้นมาใส่กระสอบแบบนี้นะครับ หลังจากเราเอาขึ้นมาแล้ว ก็ให้ทำการทิ้งไว้นะครับ แต่เมื่อถึงเวลาเย็นนะครับถึงเวลาตอนเย็น ให้เราทำการเอาผ้าใบมาคลุมเป็น2ชั้นนะครับ เนี่ยคลุมแบบภาพนี้เลยนะครับคลุมตอนเย็นนะครับก่อนคลุมให้พวกท่านเอาน้ำราดก่อนนะครับราดเสร็จแล้วก็คลุมประมาณกี่โมงประมาณบ่ายสามนะครับเอาน้ำราดตอนบ่ายสามแล้วก็ผ้าใบคลุมนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ร้อนอบนะครับในช่วงฤดูหนาว หลังจากนั้น เราก็จะทำการ มาดูอีกวันหนึ่งนะครับ ข้าวก็จะประมาณนี้นะครับก็จะงอกอยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ ทำการชักร่องน้ำนะครับ เช้ามาก็จะงอกอยู่ประมาณนี้นะครับตาตุ่ม ก็ยังเป็นแค่ตาตุ่มนะครับเดี๋ยว เราก็จะไปชักร่องน้ำนะครับ กว่าเราจะมาทำการเริ่มหว่านก็ประมาณบ่ายๆนะครับ ก็ให้เราอบผ้าใบไว้แบบนี้ก่อนนะครับเราจะไปเปิดผ้าใบอีกทีตอนประมาณ อากาศเริ่มร้อนนะครับ ห้ามเอาน้ำพรมนะครับก็เปิดไว้อย่างนี้ก่อนเนี่ยข้าวก็จะงอกประมาณนี้นะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนนี่แทบจะไม่ต้องคลุมผ้าใบเลยครับเพราะว่าข้าวงอกดีอยู่แล้วอันนี้ในฤดูหนาวนะครับก็เผยสูตรการเพาะบ่มข้าวปลูกให้งอกดีนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปชักร่องนะครับเดี๋ยวทำคลิปเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวก็จะมาเผยให้ดูวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับและก็ผู้รับชมทุกท่านไปก่อนนะครับ